พอแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่า จ้ะ
หนึ่งสองสาม แชป
เอากล่องเพิ่นงามเนาะขอบคุณค่ะพ่อขอบคุณค่ะนั่งอยู่หมองไหนจ้านั่งอยู่หมองไหน
เออนั่งมองไหน
นั่งอยู่ทางหลัง
กระยาเพิ่นไปห่วงยังก็หน่อย
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอา
เอารางวัลข้างเคียง
เออมาแล้ว
รางวัลข้างเคียง
ได้ละ20 บาท20 บาทได้2,000โอเค
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณหลายๆสำหรับ
เดี๋ยว ตัวไหน20 บาทได้2,000ตัวไหน
สองสอง
22
มันสิ2,000มันสิเหมือนโต
จะไปเชื่อความฝันเด้อเสียพันเสียปืน
งวดที่แล้วลอตเตอรี่บ่ถึงจักใบ
เออ
จ้ะบ่ถึงจักใบเอาโลด
พ่อถือจุดตัว
ถึงโอ้ ถึงเท่าไหร่พ่อ
ถือเมียนา
มาแล้ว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 
ป้าโต
จ้า
เจ้าคือห้องเพลงมวนเนี่ย
ม่วนคือแม่จ้ะ
นะ
แม่ห้องม่วนลูกก็ได้แม่
ที่
จ้ะ
มวนทุกเพลงเลย
ได้เมนูจ้ะ
ฟังน้ำไหนก็ซาบซึ้ง คือจังที่เด้อมือนี้เด้อ
จ้ะ จ้ะ
ขอเพลงแน่
ได้จ้ะเฮ็ดหยังพ่อ
อย่าไปพูดมันก็หอม ยังอีลานางเอกไข่ ที่ไปใจว่าที่นั่น
เอ้ายับไปไกลโพดบ่
นางเอกไข่
เอ้า
แต่อีลานางเอกไข่ล้ำเมื่อไร
เฮ็ดจังไดล่ะบาดที่นี่
ก็เลยว่าจะให้เจ้าเนี่ยรับเป็นนางเอก
เอ้าให้ฝนเป็นนางเอก
มาเด้อฝนเอ้ยมากินตับกินปอดกูเด้อ
เอาไปเล่นเบิดละหมู่กู
ลูกแม่เนาะลูกแม่เนาะ
ก็ช่างเป็นเนาะ
เวลาตื่นเกิดคือแม่หั่นล่ะ
เออ
จ้ะ
เดี๋ยว อยากเวลาตื่นขึ้นแม่
จ้ะจ้ะ
ยามนี้เงินกับขี่ทีขึ้นแม่เนาะ
เอากับลูกแม่เนาะ ไม่ได้ขี้ที่
ที่
ขี้เหนียวซื่อๆ
เบิกยากยาก
เอากระสันให้ม่วนกับเสียงอีสานต่อเด้อกระสันเด้อพี่น้องจะได้ม่วนกันเต็มที่เอ้าม่วนกับเสียงอีสานต่อเลยจ้า
ครับครับครับ
ไปเด้อ
ค่อยไป ค่อยไปนะลูกเด้อ
จ้า
ซองหาอย่าง ซองหาอย่าง
มีไผให้เงินอีกบ่ หมดแล้วแม่นบ่
อยู่ข้างหลังก็เตรียมไว้แล้ว
จ้า
สีเขียวเขียว
โอเคบ๊ายบาย
บ่มันเงินเลือกเกือบสองหน้า ค่อยไปค่อยมาเป็นห่วง กับผมเด็กพระเอกเก่า ไอ้เท่าทารก หนุ่ม3,000 ปีพ่อใหญ่ชาลีฮอลิเดย์ กราบลงแทบตักรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับ ในหวนมาบ้านเฮาอีกเทื่อหนึ่งปีนี้เนาะ ให้พี่น้องมีความสุขกับเสียงอีสานเด้อ กลับเมื่อบ้านวันนี้ถูกหวยทุกคนทุกคนเด้อ เอารางวัลที่หนึ่งเด้อ รถแห่ รถแห่ รถแห่บ้านเดือ ม่วนม่วน ฟ้อนได้เด้อพี่น้อง ฟ้อนได้เด้อ เอาตัวเพื่อฟ้อนนะบัด ม่วนเดี๋ยวว่า คุณฟ้อนเขามีฟ้อน เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมาเทศกัน
อันมันจะได้คือบ่เบิ่งอันเมียเบิ่ง มึงสิไปฟ้อนเฮ็ดหยังเนี่ย มันม่วนเนาะ ว้าย
เดี๋ยว เดี๋ยว
จับดีๆ กูว่าจับแม่
รถแห่มาจากบ้านไหนก่อน
บ้านเดียนี่นะ
รถแห่บ้านเดีย
เอ้ย
อันนั้นมันไผเนี่ยน่ะ
นั่นลูก ลูกกับผัว โอ้ย ตายแล้วมันไม่เข้าใจนะ โอ้ยล่ะ เอา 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 จะให้อายพี่ไอ้น้องเพิ่น
คนจังไหนมันก็ขี้เกียจ
เจ็บแม่เว้ย
เจ็บแฮง เอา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 ลูกไผเด้อ
สาว โอ้ย จะอายพี่ไอ้น้อง
เอาแม่
เศร้ายากเศร้ายากคักเลย
เป็นที่ที่เลือกลูก
เรียกได้สิแล้ว กูละช่างให้ยังก็ดอกกันเดือดใจ
ลูกดิ
เอ้า
โอ้ เดี๋ยวมึงนาขี้เกียจเนาะ
ขี้เกียจจังไหนเขาสวยกว่าพ่อ
สวยดิ
เศร้าเศร้าอีหล่าเศร้า ยังหายยังหาย
เอามาคือปล่อยไฟแต่เขาเรื่องหน่อย
คือขัดอีดีอย่างแนว
ขาโค้งๆ จังเลย
โอ้ย มองคือคักจังแม่
นะ
มองนี่คือคัก
มองไหน
หำใหญ่ๆ เศร้าลูกเศร้าเต้า
เออ
พ่อใหญ่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ โอ้ย อ่อนซ้อนคิดฮอดคิดถึง
อันลูกสาวชื่อหยัง
ฮะ
ลูกสาวชื่อหยัง
ชื่อว่าโอลิฟค่ะ
โอลิฟ
น้องโอลิฟ
แล้วพ่อมันชื่อหยัง
พ่อมันพ่อใหญ่ดำ
แต่ก่อนเคยได้ยินข่าวว่าอยู่นำเฉลิมพล
อยู่นำเฉลิมพล
วันนี้มันเคยแยกจากกัน
ฮะ
เคยแยกจากกัน
เขาก็แยกแล้ว
ทำไม
แม่ ไอ้เฉลิมพล ไอ้เฉลิมพลซื้อหำ
ซื้อ
เราก็ซื้อดำ
ซื้อดำ
ไปใส่มาใส่อัน โอ้ย แฟนคลับเอิ้นหำดำ หำดำ
เอิ้นใส่กัน
เอิ้นใส่กัน ก็เลยตัดปัญหาคำว่าหำดำออก
ได้แยกจากกันมา
แม่น พ่อใหญ่สาลี
ได้มาเป็นผัวยายฝ้าย
แม่น
พ่อใหญ่ดำ
ก็เลยขอพื้นที่ ณ ตรงนี้มาโชว์ความสามารถเนี่ย
ความสามารถนี่หยัง
ให้สวัสดีพี่น้องบ้านเดือน้ำแน่ สวัสดีค่ะ
คนละคณะ ปากตกว่ามัน
คนน่ะ ของเฮาเสด็จแล้ว
ปากนั่น ปากนั่น
มาดีปากเอาไว้
สูงว่าพูนยังเมาอยู่
เอาปากเอาไว้จะกวนแม่น่ะว่า
พยายามเว้าอันอย่าสักมีประเด็นเด้อ
บ่มีประเด็นดอก
ออกมาหยัง
ออกมาแสดงความสามารถ ฝากลูกฝากผัวต้องแม่ขา
ลงทุนแท้อีนั่น
ฮะ
หนาวปานนี้
ว้าย หัวหน้าไปกินฮอดพ่อใหญ่ยง
หยัง
ให้เป็นเป็ดตา
ถ้าหยัง
นะ
อย่าเว้า
มันลงทุนเวลา
มันก็ฮ้อน มันก็หนาว
มันสักอีหลีเด้อ มันบ่ได้แสดงเด้
ตาย
อุ้ย ข่อยว่าให้นักดนตรีแต่งแนวนี้เนี่ยเปียง
ฮะ
มื้อนี้ถอดเสื้อสุคนนี่แหม
ใช่ล่ะ
คือได้ยินว่ามีตั้งแต่ผู้หุ่นดีๆ แท้ซั่นดอก
โอ้ย ผู้อื่นก็สิบ่เบิ่งอยู่ คันอาจารย์โจ้ได้ใส่ก็สิ มา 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 มา
อันนี้หัวหน้าเสียงอีสาน
ค่ะ พี่น้องบ้านเดือ อีสานภูมิใจนำเสนออีหลี ผัวใหม่อีสานค่ะ พ่อใหญ่ดำ
พ่อใหญ่ดำ
เสียงหัวอยู่นี่ล่ะ กากากไปนึง พ่อใหญ่ดำ
สนใจอยู่ สนใจอยู่ เออ พี่น้องสนใจอยู่
นี่ล่ะ
ผัวใหม่บ่
ผัวใหม่
สิให้เฮ็ดหยัง
ฮะ
สิให้เราเฮ็ดหยัง
ฮ้องเพลงตัวเนาะ
ติ
คือได้ยินข่าวว่าขับรถ
เอาเขาว่าเขาก็ฮ้องเพลงเป็นแหม
ติ
เพชรในตม
ฮะ
เพชรในตม
เพชรในตม
เนี่ย
โอ้ จะเรียกกันแว่ว
ๆ มันบ่แว่ว
มันเป็นหยัง
มันเหลี่ยมหลาย เพชรในตม ถ้าฟังเสียงเบิ่ง
เออ
ร้องให้พี่น้องฟังนำ
แม่นค่ะ
สมคุยบ่ซั่นดอก
แต่ว่าสิได้ลงบทดนตรีเสียงอีสานเด้อ
ฮะ
สิได้บ่เนาะบัดนี้ ตะเพียงหัวหน้าก็บ่เคยเล่นแน่นเด้
โอเค ขาดเธอขาดใจ
ได้บ่อาจารย์
อาจารย์คะ อาจารย์จูน ขาดเธอขาดใจค่ะ
ขาดเธอขาดใจ
เออ ได้อยู่แล้ว
เล่นแน่นหลายเขาเจ้าสิมาเปิดแผ่น
พี่น้องคะ ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ โอ้โห ขอบคุณมากนะ พอได้บ่ล่ะแม่นก พอได้อยู่เนาะ เฮ้ย อยากละบาด
กำลังม่วน
เอียงเนี่ย คือสอดฟิวแท้ สิโจกกับว่าให้โจกใหญ่อยู่หน่อยๆ นะ
เอ้า ก็ให้เพิ่นฮู้แหน่ว่าเวทีไผ
เอา
โอ้ย
โอ้ เวที
ก็เวทีเห็นแม่นกกันล่ะค่ะ คันว่าเวทีเจ้าของยังบ่โซ่คือบ่เก็บไว้เขาได้สั่นน่ะ แน่นอน
คนตายแล้ว
ฟังเลย
คือว่าถือแม่
หยุดพูดสิปาก แม่มึงว่าเขาข้างไผ
คือว่าถือ
มานี่มาทางนี้
ตาคือเวทีเจ้าของเวทีเจ้าของ
เอ้าคนว่าแล้ว
เรื่องนี้ยังจะไปเขาข้างเขา
เออ
นี่ทางนี่ทางยืน
โอ้ท่านมีคน
ไปยืนหาที่ไหนกันฟังนั่น
โอ้ต้องของเสียงอีสานเนาะ
พี่น้องบัดเดีย
โอ้
โอ้แต่พัดไม่ต้อยตายดิลืมหน้าลืมหลังเนาะ
เป็นเรื่องใหม่แล้ว
เป็นแน่ไหมแล้ว
เมียใหม่แล้ว
เออ
เมียอายุจักปีก็
ฮะ
เมียอายุจักปีเมียใหม่
เอานี่ไม่ละที
เอาเมียใหม่แล้ว
โอ้โหนั่นนี่ฉันบอก
นั่นเมียอายุจักปี
40
40
40 ปี
พ่อเฒ่าอายุเท่าไหร่
พ่อเฒ่า60
ลูกเขยเนี่ยพ่อใหญ่สลีลูกเขย
75